อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบพ้อคือเก่าครับ คนคนรักวัวควายครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดศรีธาตุครับพี่น้องครับพามาเบิ่งควายงามนะครับ วันที่หกนะครับหกเมษายนนะครับสองห้าหกห้านะครับ พาพี่น้องเบิ่งควายงามเด้อพี่น้องเด้อนะครับควายงามนะครับแม่นี่นะครับเนาะ ลูกดาวเหนือเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ลูกดาวเหนือนะครับพี่น้องครับ ผมก็เลยขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับควายงามควายสวยนะครับเนาะพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งมาชมนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ลูกดาวเหนือนะครับเด้อนะครับ ลูกดาวเหนือนะครับเนาะสายเพชรอุดรนี่นะครับนี่ครับพี่น้องครับนะครับ
เออ
สวยๆนะครับพี่น้องครับ เห็นก็เลยขอถ่ายก่อนเพราะว่าสวยนะครับเนาะเห็นคนสวยๆงามๆนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ มันสูงไหมครับนี่
สูงร้อยสี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
ครับผม
ว่าจะปีแล้วครับ
สองปีครับสอง
ประมาณสองปีเนาะครับเนาะใกล้ผสมแล้วนะครับเนาะ
ครับ ยังครับยัง
ยังเนาะ
ยังครับเป็นควายสาวครับ
ควายสาวนะครับเนาะ
พร้อมผสมนะ
ควายสาวนะครับเนาะประมาณสองปีเนาะครับ
ครับ
นี่พี่น้องครับ เป็นว่าลูกของดาวเหนือนะครับเนาะ
ครับครับ
นะครับ ลูกของดาวเหนือนะครับเพิ่งหน้าเพิ่งตาดิพี่น้องเด้อ สวยครับพี่น้องครับ นี่ครับ หน้าตานะครับ เขาสวยนะครับ หน้าตาสวย
ครับ
ผิวดอกเล้านะครับ ผิวเหลืองหุย
ครับดูจากแล้ว
งามนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เบิ่งหลายพี่น้องนะนะครับอกเขาใหญ่นะครับ
มะพร้าวใหญ่ครับ หน้าเขาสวย
นี่ครับแม่นี่ครับ โอ้งามเลยครับพี่น้องครับ
นะครับ
ก็เลยขอถ่ายก่อนเห็นสวยๆงามๆนะครับ เห็นสวยๆงามถ่ายฝากพี่ฝากน้องก่อนนะครับ พี่น้องครับแม่นี่นะครับ โอ้ครับ สูงร้อยสี่สิบได้พี่น้องเป็นว่าร้อยร้อยสี่สิบนะครับ นี่ครับนะครับชัดๆนะครับเบิ่งชัดๆอ่าเบิ่งชัดๆฝากพี่ฝากน้องก่อนนะครับ ไว้สองปีนะครับเนาะสองปีนะครับเนาะยังไม่ยังไม่ผสมนะครับเนาะไว้สองปีเป็นว่าเห็นมันเต็มก่อนประมาณสามปีสี่ปีดิพี่
ครับสอง สามสามปีครับ
ประมาณสามปีเนาะครับเนาะจังสี่แบบพร้อมผสมเนาะ
สามปี ครับก็สองปีครึ่งก็เริ่มน่าจะผสมได้ครับ
นะครับเนาะ โอ้สองปีครึ่งก็น่าจะผสมได้แล้วนะครับเนาะ
แต่เขาก็ขึ้นแล้วนะครับพร้อมผสม
โอ้เขาขึ้นแล้วแต่เราไม่ให้ผสมนะครับเนาะ
ยังไม่ได้ผสม
โอ้ครับ ผมว่าอยากให้มันเต็มกว่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
อยากให้เต็มกว่านี้หน่อยนะครับ
นี่แหละใครเขาตดล่อหมาอยู่นี่ล่ะ
นี่ไอ้นี่นะครับแม่นี่ พี่เนาะพี่น้องพี่เบิ่ง ขวนเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้องนี่ ขวนนะครับ
เอาไว้มดแดง
นะครับพี่น้องครับ โอ้น้องก็ตื่นจักหน่อยนะครับตื่นจักหน่อยนะครับ สวยๆงามๆก็เลยไทยพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ อืมเนาะเดินสวยๆเดินสวยๆพี่น้องเบิ่ง เอาไอ้ราคาเท่าไหร่ครับนี่เปิดไป
อ่า สองแสนหกหมื่นห้าพัน
สองแสนหกหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
นะครับเพิ่นเปิดไว้เนาะครับเนาะราคาเพิ่นเปิดไว้สองแสนหกหมื่นห้าพันด้วยพี่น้องเด้อนี่ไอ้พี่ฝากเบอร์โทรป่ะครับพี่เบอร์โทรป่ะ
ครับผม เอ่อ ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
เก้าสองหนึ่งสี่ ครับ
เก้าสองหนึ่งสี่นะครับก็จากบ้านผือเลยครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
จากบ้านผือเนาะครับเนาะพี่หยังเนาะครับนี่
ครับ ธนวัฒน์ครับ
ธนวัฒน์เนาะ
ธนวัฒน์
นะครับเนาะโทรมาสอบถามพี่เบิ่งถ้าชอบนะครับเนาะ
ครับผม
ชอบเอาไปเก็บไว้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ต่อไปเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อพอค่อยงามก็รีบไทยพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับขอบคุณหลายนะครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับครับสวัสดีครับ